กราบสวัสดีครับผม วันนี้นะครับ ผมจะพาผู้คนมาเยียะนี่นะครับผม แก่นใหญ่ๆ นะครับผม ยำมะม่วงนะครับ หรือว่าซ่ามะม่วงนะครับผม นี่ครับ แก่นปลักคักเลยนะครับผม ใหญ่เหมาะดีขนาดครับ ไปครับ ผมว่าเฮาบ่ต้องเสียเวลาของเฮานักนะครับผม เอาไปเยียะยำมะม่วง หรือว่าซ่ามะม่วงของเฮาดีกว่านะครับ ไปครับ นี่ครับผม ก่อนอื่นนะครับ เฮาต้องเอาเปลือกมันออกก่อนนะครับผม นี่ แกะเปลือกออกครับผม นี่ สึ่งตึงนะครับผม ผมนี่ครับ นี่ มีดปอกมันมียังบ่ใจ๊นะครับผม เงาต๋ายสึ่งตึงแต๊ครับ นี่ครับ ปอกนะครับผม สีน่ากินครับ ฉ่ำๆ นะครับ นี่ครับ ใจ๊มีดนี่ปอกเลยนะครับ โอ้ มีดก็คมดีขนาดเลยนะครับผม เอาเหรอ นี่ฮะ ปอก นี่ฮะ ขอตัวปอกมะม่วงก่อนนะครับ นี่ครับผม ผมก็ได้ปอกเปลือกหรือว่าแกะเปลือกแล้วเป๋นตี้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ผมก็ได้ไปหั่นหรือว่าไปซอยเป๋นแผ่นๆ จะอี้นะครับผม นี่ ขาโจ๊ะโละเขียวชอุ่มน่ากิ๋นเหมาะครับผม แล้วแต่ว่าเปื้อนๆ จะชอบเยียะจะใดนะครับ จะชอบเยียะเป๋นแผ่นหรือว่าเป๋นเส้นนะครับผม นี่ แต่ผมชอบเยียะเป๋นแผ่นจะอี้นะครับผม มันเหมาะดีครับ ไปครับ ขั้นตอนต่อไปเฮาไปปรุงกั๋นดีกว่านะครับผม นี่ครับผม เครื่องปรุงของเฮานะครับ จะมีหอมแดงนะครับ ปูครับ น้ำตาลทรายนะครับ ถั่วดินหรือว่าถั่วลิสงนะครับ แล้วก็กุ้งแห้งครับผม รสดีนะครับ ชูรส น้ำตาลปี๊บนะครับผม ตังหลังก็จะมีพริกป่นนะครับผม ตี้เฮาขาดบ่ได้เลยนี่นะครับ น้ำปลาร้านะครับ สำหรับใผตี้มีน้ำตาลปี๊บนัก ก็บ่ต้องใส่น้ำตาลทรายก็ได้นะครับผม แล้วแต่ว่าเปื้อนๆ ปี้น้องจะมักหวานหรือว่าบ่หวานนะครับผม ไปครับ เฮาไปปรุงกั๋นเลยดีกว่านะครับผม ไปปรุงนะครับ ไปครับผม มาครับผม กำนี้เฮามาปรุงกั๋นดีกว่านะครับ นี่ครับ เอาเครื่องปรุงของเฮาเทลงไปในนี้เลยนะครับ ใส่ไปครับผม นี่ ใส่ไปให้หมดเลยครับ ต่อไปนะครับ น้ำปลาร้าของเฮานะครับผม ใส่ไปเลยครับ 1 จ๊อน หรือว่า 1 ช้อนนะครับ 2 ช้อน อื้อหือ แหมเกิ่งครับผม เหมาะแน่นอนครับ นี่ครับผม ต่อไปก็กนหรือว่าคนนะครับ เนี่ย เดี๋ยวมะม่วงเฮามาใส่ทีหลังนะครับผม นี่ครับ กนไปเรื่อยๆ ครับ ให้เครื่องปรุงมันเข้ากันนะครับ เหมาะครับผม เครื่องปรุงได้แล้วนะครับ เครื่องปรุงเฮาก็เยียะแล้วแล้วนะครับ กำนี้เฮาเอามะม่วงมาใส่เลยนะครับ มาครับ กำนี้เฮายุ่มมะม่วงใส่เลยนะครับผม ยุ่มหรือว่าหยิบใส่หรือว่ากำใส่นะครับผม นะครับ จับใส่นั่นแหละนะครับผม จะมีหลายภาษาหน่อยนะครับ นี่ครับ อื้อหือ น่ากินขนาดเลยครับ ต่อไปก็คนเลยนะครับ คนหรือว่ากนนะครับ นี่ฮะ กนหรือว่าคนนะครับผม ให้เครื่องของมันเข้ากันนะครับผม โคตรหอมเลยครับพี่น้องครับ นะครับ เสร็จเป็นตี้เรียบร้อยนะครับผม ไปครับ กำนี้ผมจะกิ๋นหื้อเปื้อนๆ ปี้น้องผ่อนะครับ น่ากิ๋นขนาดครับผม น้ำลายปุ น้ำลายย้อยเลยนะครับ ไปครับ ไปกิ๋นกั๋นผ่อนะครับ มาครับผม กำนี้เฮามากิ๋นผ่อนะครับ รสชาติจะเป๋นจะใดนะครับ สีสันนี่น่ากิ๋นขนาดนะครับผม มาครับ กิ๋นแล้วนะครับ ยุ่มใส่ปากครับผม รสชาติเหมาะขนาดครับ นะครับ รสชาติสุดยอดแล้วครับ อยู่บ้านว่างๆ เยียะกิ๋นได้นะครับผม ราคาประหยัดครับ มะม่วงแหแกน หรือว่ามะม่วงหนึ่งลูกนะครับผม เครื่องปรุงบ่นักครับ ชูรส รสดีครับ น้ำป๋า ปลาร้านะครับ ถ้ามีนะครับ ถ้าใครตี้บ่ชอบน้ำป๋าบ่ต้องใส่ครับ เหมือนผมนี่ผมบ่ค่อยชอบนะครับ ผมก็เลยบ่ใส่นะครับผม เยียะกิ๋นแบบบ้านๆ ครับผม ราคาประหยัดนะครับ นะครับ คลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้เพียงเต้าอี้นะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ